สวัสดีค่ะตอนนี้ก็พบกับช่องเมษาพารู้ วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวันเข้าพรรษานะคะ โดยวันเข้าพรรษาพระต้องจำพรรษาที่วัดสามปีไม่ใช่ไม่ใช่สามเดือน เพราะว่าหน้าฝนชาวนาปลูกข้าว พระ สงฆ์เดินทางลำบากพระพุทธเจ้าเลยให้ พระสงฆ์จำวันเข้าพรรษา อยู่ที่วัดสาม เดือนไม่ใช่ไม่ใช่สามปีเฮ้ยถูกแล้ว วันเข้าพรรษาเราจะไป หล่อเทียนและถวายเทียนที่วัดเพราะว่าที่บ้านไม่มีที่ถวายไม่ใช่ไม่ใช่ เอาไว้ให้พระใช้ช่วงเข้าพรรษา การถวายเทียนคนไทยเชื่อว่า จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเหมือนแสงเทียน วันนี้หนูก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับวันเข้าพรรษาเสร็จแล้ว คลิปหน้าหนูจะเล่าอะไร ทำอะไรคอยติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย